ทุกคนชิปแล้ว ไม่ได้ด่านะคะ แค่จะมาสอนสแกนหา Microchip ได้ง่ายๆ แค่โหลดแอปนี้ NFC ก็พร้อมจะสแกนทุกใบที่มีตั้งแต่ปี 2021 มีชิปทุกใบไม่มีหาย โดยชิปจะไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ ดูกันเลย แค่กด read นะคะ แล้วก็สแกนหาได้เลย ดูซิอยู่ตรงไหนนะ อุ๊ย เจอแล้ว โดย Microchip นะคะ ส่วนมากจะอยู่แถวแถวแบรนด์สแตมป์ แต่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นด้วย เดี๋ยวลองดูรุ่นนี้กันนะคะ จะอยู่ตรงไหน น้องอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลย แล้วขึ้นมาเป็นแบบนี้ ที่สำคัญเลยนะคะ เวลาสแกนกระเป๋า Louis Vuitton นะคะ ต้องขึ้นคำว่า EM Microchip เท่านั้นนะคะ หากสแกนมาเป็นอย่างอื่นนะคะ ให้เอะใจไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าอาจจะเป็น Microchip ปลอม ขึ้นแล้วแบบนี้เลยคุณลูกค้า จริงๆ แอป NFC2 เนี่ยนะคะ สามารถสแกนได้ทั้ง Louis Vuitton Dior แล้วก็ Prada เลยนะคะ เพื่อนๆลองไปหาโหลดกันมาติดกันไว้นะคะ เพราะว่าจะได้เช็คแท้ปลอมเบื้องต้นได้ เพราะฉะนั้นเลือกซื้อกับร้านที่ไว้ใจได้นะคะ จะได้ปลอดภัยและได้ของแท้แน่นอนค่ะ